ที่เข้าหาที่ซองโดเลยนะครับ ตัดเข้าตรงกลางแล้วแปะมันตรงนี้สวยนะครับ มาอีกทีครับโอ้โหเล่นอยู่หน้าบ้านต้องแก้ออกมาครับ
เอเลียสเอายัดตรงนี้ถึงครับแล้วเขาขึ้นมาแล้วด้วยครับมีช่องจีก็ไปต่อเลยครับจักริด สับตรงนี้บอลไปติดขาก็ต้องแก้ไขกันใหม่ครับกฤษดา ให้ขึ้นมายศกรปล่อยมาถึงชันรงค์ไปมาอีกทีหนึ่งยศกรจะเข้าไปจิ้มเนนคูส ให้ออกมาอาเธอร์พิกเริ่มจะเจอดักตัดตรงนี้แล้วล่ะครับจะขึ้นเกมรุกฝั่งนี้ทีมไทยเลือกดักตัดมาแล้วปริมาณผู้เล่นสูสีเหมือนกันนะครับมีโอกาสขอให้ได้จบช็อตนี้ของทางวีระเทพออกด้านข้างมา ให้บดินทร์ตัดเข้าในเลงแล้วใส่ตรงนี้มาโอ้โหบอลปลิ้นครับยศกรเก็บ ยศกรให้มาพิธีวัฒน์แทงช่องเอาแล้วครับโอกาสของกฤษดาหักกลับเข้ามาโอ้โหยังติดเสาแรกครับสกัดอีกทีนึงกฤษดาตามมาเข้าซ้ายล้อมหาจังหวะไหลพิธีวัฒน์อัดมาโอ้โหยังติดฉลับ โมอีกทีนึงไม่ขาดครับบดินทร์จะตามไม่ได้ครับโอ้